Have a nice day.
ได้แค่เชียร์ที่สนามก็ยังไม่ยามบอลไทย เพราะว่าฉันคนไทยก็เลือกเชียร์ทีมไทย ก็แค่นั้น บอลนอกแค่ดูเพื่อสะใจ แต่บอลไทยอยู่ในสายเลือด งานงานและแดงดงแดงเดือด เลือดฉันยังเป็นเลือดไทย ที่ยังหวังให้บอลไทยก้าวหน้า ขอเชิญมาช่วยชมช่วยเชียร์ ให้บอลไทยพังงานเอเชีย ช่วยกันเชียร์เอาเชียร์กันหน่อย ให้บอลไทยพังงาน
สวัสดีครับวันนี้ช่วง Have a nice day นะครับปลุกท่านผู้ชมแต่เช้าเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ด้วยเสียงเพลงเกี่ยวกับฟุตบอลไทยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับวง Neno Plant and Bad ดี เอ็น เอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วงนี้พิเศษเพราะว่า
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นวงหนึ่งนะครับ เป็นวงที่ร้องเพลงเพื่อฟุตบอลไทย
ครับ
ค่ะ
นะครับผมถามหน่อยว่าเพลงนี้คือเพลงฉันรักบอลไทย
ใช่ครับ
มีความเป็นมาอย่างไงครับกับเพลงฉันรักบอลไทย
ก็คือ เห็นบอลไทยมันกำลังกลับมาแล้วครับกำลังกลับมาแล้ว เห็นสโลแกนเนี่ย บอลนอกแค่สะใจบอลในบอลไทยอยู่ในสายเลือด
ครับ
ฟังแล้วมันรู้สึก ต้องทำอะไรสักอย่าง
<laughs> ท่าทางเหมือนมันเขี้ยว
มันเขี้ยว
แล้วคำร้องทำนองนี่ใครเป็นคนแต่งครับ
ผมผมแต่งเองครับคิดเองครับ
อื ม คิดเอง
คุณเหน่ง
แต่ว่ายืมสโลแกนเข้ามา
ทำไมถึง มาคิดเพลงเกี่ยวกับฟุตบอลไทยอะคะ
ผมเป็นนักฟุตบอลมาก่อนนะฮะ
อืม
คือเมื่อก่อนเป็นนักฟุตบอลไม่อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพอยากติดทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อืม
มันความฝันนั้นมันมันไม่สำเร็จ
ค่ะ
พอเราเป็นมามาประกอบอาชีพนี้มีความ ก็มีความฝันของเราอยากทำเพลง
ค่ะ
การตอบรับดีไหมครับเพลงฉันรักฟุตบอลไทย
ก็เราเปิดที่สนาม ธันเดอร์โดมเปิดที่สนามแพทคลองเตยก็เสียงตอบรับที่ดีครับ
อืม ครับ
แล้วคุณเหน่งคิดว่าดนตรีเนี่ยมันมีส่วนช่วยทำให้กีฬาเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นไหมคะ
ใช่ครับผมมันทุกสิ่งทุกอย่างมันประกอบไปด้วยกันนะผมว่านะ
อืม
ถ้าที่สนามฟุตบอลไม่เปิดเพลงอะไรเลยมันก็
อ่า
<laughs> มันก็มันก็ไม่มีจุด ดึงดูดไม่มี
ค่ะ
ไม่มีแรงกระตุ้นแฟนบอลนะฮะ
ค่ะ อืม
ขนาดแฟนบอลต้องร้องเพลงเชียร์เลยใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
อืม
แล้วเพื่อนเพื่อนๆนะครับคนอื่นๆนะครับ เราเวลาเราร้องเพลงเพลงเพลงบอลไทยเนี่ยเราเล่นฟุตบอลด้วยป่ะ
ผมเคยเล่นตอนสมัยเรียนมัธยมครับ ตอนนั้นเป็นประตู
<laughs>
แต่พอมันเริ่มเล่นดนตรีก็เลิกเลยเพราะว่ามันอันตรายกับมือ
อื
อ
ครับ
มครับแล้วแล้วคุณคุณการนะครับ
ืม
ไม่เคยนะ
แล้วเวลาร้องเขาอินอินกับกับคุณเหน่งเขาไหมเนี่ย
ก็อินแล้วก็แล้วก็พูดถึงเมืองทองเลยผมก็จะช่วยเขาเชียร์อะไร
แล้วคุณชาครับเล่นฟุตบอลไหม
ก็เล่นถ้ามีโอกาสครับเพราะว่าปกติก็จะเตะกับเหน่งอยู่บ่อยๆครับ
แล้วเวลาเพื่อนๆร้องคุณเหน่งร้องนี่มันใส่อารมณ์ครับ
ก็สนุกครับ
นอกจากช่วงที่ว่าบอลบอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดแล้วยังมีอีกช่วงหนึ่งใช่ไหมคะที่นำชื่อนักฟุตบอลเก่าๆมาเรียบเรียงไหนลองโชว์นิดสิคะมีใครบ้าง
ปิยพงษ์นาทีเฉลิมบุตรวรวัง เกียรติศักดิ์ตะวันดุสิตจำได้ไหม
จริงนะคะเพราะว่าบางทีนักนักเด็กๆรุ่นใหม่ๆไม่รู้จักนักฟุตบอลรุ่นเก่าๆ
คือผมโตมารุ่นนั้นนะ
ตอนนี้พอไปดูเห็นเจอรีซอร์เจอธีรศิลป์แดงดาเจออื่นต้องแต่งเพลงใหม่เพลงไหมเนี่ย
สงสัยแล้วฮะ
แล้วเราคิดว่าการที่เรามาร้องเพลงเกี่ยวกับฟุตบอลไทยเนี่ย คิดว่าเราเป็นส่วนที่สนับสนุนให้ฟุตบอลไทยสามารถจะก้าวก้าวหน้าไหม
ใช่ครับ ใช่ครับมันเหมือนกับความฝันของผมเหมือนกันนะฮะอยากมีให้มีลีกอาชีพสักทีอยากไปบอลโลกจังเลยอยากไปเนี่ย
ครับ
ขั้นแรกคือพื้นฐานมันต้องมาก่อนลีกที่แข็งแกร่งก่อนนะฮะ
ครับ
แบบ แบบอยากมีแบบเออวันนี้ ทีมจากกรุงเทพไปเตะที่เชียงรายทีมจากกรุงเทพไปเตะที่ขอนแก่นอะไรเงี้ยมันให้มันเหมือนลีกเมืองนอกอะไรเงี้ย
อืม
การที่เวลาคุณเหน่งเขามาบอกตอนแรกว่าผมต้องการร้องเพลงฉันรักบอลไทยเนี่ย คิดยังไงตอนแรกเลยที่ที่คุณเหน่งมาพูดถึงเรื่องนี้
ผมว่าเหมาะกับเขาเลยครับโดนเลย
แล้ว เอาเลยช่วยกันคิดเลย
อืมค่ะ
คิดนานไหมครับเพลงฉันรักบอลไทยเนี่ย
ก็ คิด concept อะนานนะครับแต่คิดแต่งเนี่ยก็ประมาณวันหนึ่งครับ
อืม
แล้วไปดูเกมฟุตบอลมากน้อยแค่ไหนครับคุณเหน่งนี่ผมประจำเลยผมเห็นประจำ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วเพื่อนๆนะครับคุณคุณชาคุณการนี่ดูฟุตบอลประจำไหม
ดูครับ
ผม
คุณอู้ล่ะคะมีมีทีมโปรดหรือเปล่า
ผม ถ้ามี ทีมไทยเหรอครับ
อ่า
ทีมไทยก็น่าจะเป็นทอตอนสมัยพี่ตุ๊กเล่นนะครับ
โอ้โหถึง
แล้วตอนนี้ครับตอนนี้
ตอนนี้คือตอนนี้
ลุ้นทออยู่
ตอนนี้คืองานผมเยอะมากก็อาก็ชอบไปดูท่าเรือ
เอาชอบท่าเรือครับ
เขา เขาแฟนท่าเรือเขาไปดูบอลทีก็กลับมาเล่าโหนี่สนามแตกเลยวันนี้โอ้โห
อืม
อย่างมันเลยอะไรเนี่ยครับ
จริงๆนะเมื่อก่อนผมเล่น บอลถ้วยก็เล่นกันเองดูกันเองนะฮะพอเห็นสนามที่แบบคนเยอะๆแบบผมรู้มันต้องอย่างนี้อะไรเงี้ย มันรู้สึกกับ ทำไมสมัยนั้นไม่เป็นอย่างนี้นะอะไร
ตัวเองตอนที่ร้องผมอยากทราบความรู้สึกว่ามีความรู้สึกยังไงตอนที่ร้องให้ให้คนดูได้ฟังอยู่ประจำ
รู้สึกมีความสุขนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยเกมอาจจะเครียดนะมีเสียงเพลงมันอาจจะทำให้เขารีแลกซ์ขึ้นได้นะ
แล้วสถานการณ์ปัจจุบันนี้ล่ะคะเคยคิดหรือยังว่าจะแต่งเพลงให้กรรมการสักเพลงไหมคะ
ผมผมก็คิดอย่างนั้นเลย เห็นแบบเห็นใจผมหน่อยอะไร เห็นใจผมเถิดอะไร
เออแล้วอยากแต่งอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
กองเชียร์แต่อยากแต่งให้เป็นกองเชียร์
อืม อืม
ผมมันมาถูกทางแล้วนะฟุตบอล
อืม
ลีกของเรามาถูกทางอยากกองเชียร์อยากใช้ความรุนแรงกันเลย
อืม
เพราะว่าเราโอ้โหผมรอมาถึงรอเป็นสิบสิบปีนะฮะจะมีลีกที่แบบ popular ขึ้นมาอย่างนี้
ค่ะ
มามาเสียเพราะเรื่องแบบ นอกสนามนี่มันไม่ดีเลยฮะ
เป็นห่วงใช่ไหมคะ
เป็นห่วงฮะ
คือถ้ามีเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวคนดูจะหนี
ใช่ครับ
นะคะ
วงนี้นะครับไม่มีแค่เท่านี้
อืม
ยังมีเรื่องราวอีกน่าสนใจและที่สำคัญคือคุณเหน่งนะครับ เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกับอดีตนักเตะทีมชาติไทยคนหนึ่ง <laughs> พรุ่งนี้ครับท่านผู้ชมครับเราจะมาดูซิว่าคุณเหน่งนั้นเคยร่วมทีมกับใครครับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ